I bring the pain like.
มาแล้วค่ะตื่นเต้นมากๆ วันนี้เราจะมาแปลเพลง Pink Venom ของ Blackpink กันค่ะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าเนื้อเพลงเนี่ยต้องแซ่บมากแน่ๆ เพราะดูจากการแต่งตัวก็รู้เลยว่าแบบ จัดเต็มไปไปเลย อุ้ย อุ้ยแค่เปิดมาก็คือมีความแบบขนลุกแล้วอะ Blackpink เหมือนเป็นแบบมาบูชา Blackpink กันนะทุกคน โอ้โห มาถึงก็เปิดตัวด้วยเจนี่เลยนะคะ Kicking the door ถีบประตูแม่งเข้ามาเลย <laughs> คืออารมณ์แบบว่าเปิดตัวเรียบๆไม่ได้ต้องเปิดตัวถีบประตูเข้ามาเลยนะคะ Waving the coco โอ้ย waving the coco ในที่นี้คือ คือจริงๆการ wave เนี่ยมันจะเป็นการแบบ wave มือหรือเดินแบบ wave wave เดินแบบเป็นคลื่นก็ได้นะคะ Coco ในที่นี้คืออะไรก็คือ Chanel นั่นแหละ เพราะว่า Jennie นางเป็น brand ambassador ของ Chanel ไงนางก็เลยบอกว่า waving the coco ถีบประตูแล้วก็เดินเข้ามาเฉิดฉายด้วย Coco Chanel เต็มตัวฉันไปหมด <gasps> ไปค่ะ อันนี้แรงมากคือแบบ eat your popcorn กินป๊อปคอร์นไปค่ะ Don't cut in อย่ามาแทรกก็คืออารมณ์แบบว่านั่งดูเฉยอย่ามาแทรกการแสดงของฉัน เหมือนอารมณ์แบบว่า นางต้องการจะบอก girl group อื่นๆ หรือเปล่านะคะ ว่าแบบโอเคทุกคนนั่งนะคะนั่งกินป๊อปคอร์นไปนะคะ กินป๊อปคอร์นไป อย่ามาแทรกการแสดงของฉันนะจ๊ะ อู้ I talk that talk นะคะ ก็คือแบบฉันเป็นคนที่พูดอะไรก็ทำตามนั้น ฉันเป็นคนที่สั่งอะไรก็สั่งได้ พูดอะไรใครก็เชื่อ ที่สำคัญ runways I walk walk จริงๆ มันน่าจะมาจากสำนวนอะที่บอก walk the walk talk the talk เคยได้ยินกันใช่ปะเออ talk the talk ก็คือพูดอะไรเนี่ย walk the walk ด้วยคือทำตามนั้น เพราะฉะนั้นในที่นี้นางต้องการจะบอกว่านางเป็นคนที่พูดอะไร นางก็ทำได้ตามนั้นทั้งหมด แต่ว่าเดินของนางในที่นี้ไม่ได้เดินใน พื้นที่ธรรมดาถนนถนนอะไรนางไม่เดิน นางเดินเฉพาะในรันเวย์เท่านั้น เพราะฉันคือ Blackpink โอ้โห eye close นี่ปิดตาเลยจ้ะปิดตาปิดตาแล้วก็ pop pop หมายความว่ายังไง คือนางจะบอกว่าฉันอะเล็งแม่นมากนะเฟ้ย ให้ปิดตายิงเนี่ยยังยิงโป้งโป้ง pop pop ก็คือเสียง pop pop โป้งโป้งเออให้ปิดตายิงฉันก็ยังยิงพวกแกโดนหมดเลย คือนางต้องการจะสื่อว่านางเจ๋งนางเก่งนางร้ายที่สุดแล้ว ไปค่ะ ลิซ่าของฉันมาแล้วค่ะวันนี้ก็คือแต่งตัวแบบเหมือนเหมือนอยู่ เหมือนลิซ่าไหมคะเหมือนอยู่นะคะ <laughs> one by one then two by two อันนี้จริงๆมันแปลได้ สองความหมายสองความหมายนะคะ one by one two by two อันแรกอาจจะหมายถึงว่าตอนแรกก็มาแบบยังไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ว่าหลังจากนั้นก็มานับจากหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เป็น สอง แล้วก็เป็น สาม เป็น สี่ นะคะ คือตีความได้หลายแบบเนาะแต่ว่าสำหรับพี่แอนพี่แอนอาจจะตีความว่า one by one คือตอนแรกเนี่ย พวกนางจะบอกว่าพวกนางอ่ะมาจากคนละถิ่นคนละที่กันเลย คือไม่ได้รู้จักกัน แล้วก็มากันแบบเดี่ยวๆ หลังจากนั้นก็เริ่มเดินมาพร้อมกันแบบ two by two ก็คือเดินมาแบบคู่กันทุกคน สอง กับ สอง รวมกันเป็น สี่ ปุ้ม Blackpink ค่ะ ต่อค่ะ เอ้ยเอ้ยอันนี้คือเตือนก่อนนะว่า คือการแปลของพี่แอนนะพี่แอนชอบแปลแบบตีความด้วยจินตนาการของตัวเอง แล้วก็ด้วยความที่เราก็เป็นแบบติ่งติ่งลิซ่าอะไรเงี้ยเราก็ตีความให้มันดูแซ่บๆเลิศๆนะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้แปลตรงกับคนอื่นขนาดนั้น โอ้โห นางบอกว่า everything collapse ทุกอย่างพังทลายลงได้จาก the flick of my fingertip แค่ฉันใช้แบบปึ๊บ นิ้วปลายนิ้วฉันเนี่ยทำอะไรแตะอะไรแตะอะไรแตะอะไร มันตายได้หมด ฉันทรงพลังมาก แล้วคือแบบฮัลโหล นี่เป็นท่าโปรดของแม่ลิซ่า อืม นี่นะคะโอ้โห ชอบมากชอบ เออ นะคะ quite fancy for a show นะ ก็คือเป็นยังไงล่ะ โชว์ของฉัน fancy ใช่ไหมล่ะ fancy ก็คือเจ๋งรสสะเบิมเปิมเวอร์มากค่ะนะคะ แต่ในที่นี้เขาเขียนคำว่า fake นะ ซึ่งจริงๆ fake มันอาจจะให้ความหมายติดลบ ซึ่งพี่แอนคิดว่าเขามันอาจจะเป็นการขึ้นซับที่แบบ แปลโดยไม่ได้ดูว่าความหมายอันไหน negative หรือ positive เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเขาต้องการจะสื่อว่าเออโชว์เนี้ย fancy ละสิ นะคะอ่ะไปต่อ Makes no sense แกก็คงไม่เข้าใจอะสินะ เอออารมณ์แบบเข้าใจปะคือคนเก่งคนเก๋คนเจ๋งเวลาเขาคุยภาษาอะไรเนี่ย บางทีคนธรรมดาก็คงจะไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็บอกว่า you couldn't get a dollar out of me นะ คืออะไรพี่แอนมันเกี่ยวอะไรกับแบบมาขอตังค์ฉันไม่ให้ตังค์แกหรอกใช่เหรอ Blackpink รวยจะตายมาไม่ให้ตังค์เหรอพี่แอน ในที่นี้มันเป็นสำนวนการเปรียบเทียบเฉยๆว่า อย่าคิดจะได้ตังค์จากฉันแม้แต่บาทเดียว น้ำหน้าอย่างแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอาจริงๆ พี่แอนว่าเพลงเนี้ยน่าจะเป็นเพลงแบบแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของ Blackpink อะว่านางมาไกลมากๆ คือนางมาเป็นอันดับหนึ่งของ Girl Group ของโลกแล้วทุกคนรู้ใช่ไหมคะ อืม ชอบมากโรซี่ก็คือนางแบบว่า เท่ที่สุดแล้ว เท่ที่สุดแล้วนะคะ It's tonight คืนนี้แหละมึง คืนนี้แหละมึง คืนนี้จะทำอะไรคะ คืนนี้จะทำอะไร ฉันจะเป็น flower with venom ฉันจะเป็นดอกไม้ที่ภายนอกดูสวยก็จริง แต่ว่าภายในเต็มไปด้วยพิษภัยที่ฆ่าแกตายได้ภายในวิเดียว โอ้โหแปลอะไรเนี่ย คือยังยังไม่ได้ถึงท่อนนั้นนะ แต่ว่าคือแปลไปแล้วนะคะ แปลไปแล้วนะคะอ่ะไปต่อค่ะ โอ้ after taking your soul ฉันกระชากวิญญาณแกออกมาทำให้แกตายอย่างเขียดเลยนะ <laughs> ตายอย่างเขียดนะ Look what you made us do ดูสิว่าแกทำให้พวกเราต้องทำอะไรลงไป แกทำให้พวกเราโกรธจนกระทั่งต้องแบบปล่อยพิษออกมา อืม อุ้ย the fire that slowly put you to sleep นะคะ ก็คือเป็นแบบไฟ ไฟที่ฉันปล่อยออกมาเนี่ย มันค่อยๆทำให้แกหลับลงอย่างช้าๆ อาจจะดูสวยงามก็จริง แต่ว่ารู้ไหมว่ามันเนี่ย เจ็บถึงทรวง brutal ในที่นี้หมายถึงแบบ เจ็บหนักเจ็บหน่วงมากๆนะคะ คือเขาต้องการจะสื่อแหละว่า ภายนอกพวกเราอะดูสวยงาม ดูเหมือนจะบอบบาง แต่จริงๆ เรามีพิษร้ายอยู่ พิษนั้นก็คือ pink venom นั่นเอง อืม I bring the pain like อ่าคืออะไร ฉันจะเอาความเจ็บปวดนี้มาให้แกแบบว่า แบบว่ายังไง like ในที่นี้คือแบบเหมือนกับราวกับว่านะคะ เป็นการเปรียบเทียบไม่ได้แปลว่าชอบนะ like แปลว่าเหมือน แปลว่าเปรียบกับก็ได้ โอ้ this that pink นี่เลย
Venom.
ฉันจะทำให้แกเจ็บ เจ็บไปที่ดวงใจได้รับ pink venom พิษร้าย พิษร้าย สีอะไรคะ สีอะไร สีชมพูจากฉันไปสิจ้าเออ มันคือ contrast กันนะ เข้าใจปะคือเวลาเราพูดถึงคำว่าพิษร้าย เรามักจะนึกถึงแบบ ต้องสีดำ ต้องสีแบบ dark dark แต่อันนี้คือ pink venom พิษสีชมพู ฉันจะ get 'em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  คืออะไรคะ get 'em หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ get them ในที่นี้หมายถึงจัดการมันจัดการมันจัดการมันเลยค่ะดุอ่ะดุอ่ะ อู้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบอีกแล้ว straight to your dome แม่มันเกี่ยวอะไรกับโดม มันเกี่ยวอะไรกับธรรมศาสตร์หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ โดมในที่นี้เราลองนึกถึงภาพเวลาที่เขาแบบสู้รบกันสมัยก่อนเขาจะมีโดมอ่าเป็นแบบปราการป้องกันเราป้องกันแต่ละคนใช่ไหมแต่ Blackpink นางต้องการจะสื่อว่าเนี่ย Pink ของฉันที่ปล่อยไปหาพวกแกเนี่ย
Venom.
มันจะ go straight to your dome เลยนะ ก็คือจะเข้าไปทำลายแกถึงโดมถึงรังแกแน่นอน ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือเหมือนกับทิ่มแทงไปที่หัวใจ ทีเดียวตายเลย ตายอย่างเขียดอีกแล้วนะคะ like wow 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 อ่าเป็นจังหวะเพลงจังหวะเพลง โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะนะคะ เหมือนอารมณ์แบบว่าแกโดนพิษฉันแล้วแกต้องร้องแบบเออเออเออแปลเวอร์ไปปะเอาจริง เออ ไม่เวอร์ไม่เวอร์ ชิมสิจ้าชิมสิจ้าชิมพิษร้ายของฉันอ่าอ่าทิมแทงไปที่ดวงใจแก like wow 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 ตายแน่แก
Black painted animal got bodies like Rambo.
โอ้ยชอบมากฉันชอบชอบทุกอย่างในตัวลิซ่าชอบชุดชอบหมวกเท่มากเลย Black Paint คืออะไรแม่มันคือลิซ่าเขาจะไปวาดรูปวาดรูปสีดำหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ Black Paint นี่นี่คือสีดำเนี่ยทาที่หน้านะคะเหมือนนึกนึกนึกภาพบอกว่าเวลานักรบเขาจะออกไปรบอย่างเงี้ยเขาก็จะทาสีดำที่หน้าอ่า paint แล้วมีอะไรอีกมี ammo ammo ก็คือลูกกระสุนไงคะจัดการนะคะไปยิงศัตรูให้หมด Got bodies like Rambo อ่าเราเนี่ยมีร่างกายที่กำยำเหมือนกับ Rambo บางคนอาจจะบอกว่าแม่แต่ Blackpink คือร่างบอบบางมากจะมาเปรียบเทียบกับเป็น Rambo คือนางต้องการจะสื่อไงทุกคนว่าร่างบอบบางก็จริงแต่ว่านางอะแข็งแกร่งเหมือน Rambo นะเว้ยเออคือแบบมันชอบมีคนแบบมาดูถูกนางไงว่าโอ้ยร่างบางอย่างนี้จะไปแข็งแกร่งจะไปมีพิษมีภัยอะไร เพลงนี้จัดให้
In peace, please light up a candle. This
เออ rest in peace ไปเลยจ้ะคืออารมณ์แบบว่า rip จ้ะศัตรูฉันทั้งหลายพวกแก rest in peace เตรียมตัวตายได้เลย light up a candle ในที่นี้ก็คือพอตายเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวฉันจะจุดเทียนส่งแกลงนรกนะจ๊ะ This the life of a vandal
Of a vandal messed up and I'm feeling sleep.
นี่แหละชีวิตของ Vandal วายร้ายอย่างฉันก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วจ้ะ Mask up ถึงแม้ว่าหน้าเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากเพื่อปกปิดใบหน้าของฉัน แต่ hello ขอโทษนะจ๊ะ ทั้งตัวก็ยังเป็น Celine อยู่ค่ะ เออเข้าใจว่าเราแบบว่าร้ายแค่ไหนแต่ว่า hello ฉันยังมีสไตล์อยู่จ้ะทั้งตัวฉัน Celine เพราะว่าลิซ่านางเป็น brand ambassador ของ Celine นะคะ เออ
Designing crime, so it wouldn't be me.
Designer crimes แม่คืออะไร คือเขาไปฆ่าใครไม่ใช่ คือคือนางต้องการจะสื่อว่าแบบพวกนางอ่ะเป็นอ่าเป็นเป็นสายแบบสายแฟชั่น สายดีไซเนอร์เท่านั้น คือจะใส่อะไรตั้งแต่หัวจรดเท้าต้องเป็นของดีไซเนอร์ของแพงเท่านั้น โอ้ย wouldn't be me ถ้าไม่ใส่ดีไซเนอร์แล้วก็ไม่ใช่พวกฉัน โอเคค่ะ ก็เข้าใจแหละก็เป็น brand ambassador ของแบรนด์ดังทุกคนอะเนาะ no no no
Diamond shining, driving silence. I don't mind it. I'm right.
โอ้ diamond shining นี่ดูตัวฉันสิเต็มไปด้วยเพชรที่เปล่งประกายกระแทกตาพวกแกแน่นอนนะคะ Driving in silence คืออะไร คือแบบเราก็ประสบความสำเร็จกันแบบเงียบๆเงียบๆก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็เชิดไปเรื่อยๆ riding I'm riding ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าฉันขี่อยู่อย่างเดียวนะ แต่มันเหมือนกับฉันกำลัง enjoy ชีวิต I'm riding I'm riding enjoy ชีวิตอยู่เข้าใจปะเออกำลัง enjoy กับความสำเร็จที่พวกเราได้รับ อืม
Flying private side by side with a pilot up in the sky and I'm
โอ้โห flying private ด้วยนะคะ คือจะบินแต่ละทีก็ private เท่านั้นนะคะ แล้วก็มี private pilot ด้วย ทำไมต้องพูดไม่ชัดนะคะ พอดีว่ามันอินกับเพลงทุกคน มันอินกับเพลงนะคะ เออ แล้วก็แบบ I'm widen widen ก็คือแบบว่า เฮ้ยกำลังสนุกกำลัง enjoy กำลัง go crazy style แล้วก็เต็มไปด้วย style คือแบบไม่ว่าเราจะ go crazy แค่ไหน ไม่ว่าเราจะคลั่งกันแค่ไหน แล้วก็เราก็ยังเต็มไปด้วย style มีสไตล์เข้าใจปะเออ แบบว่า there's no chance no chance อะไรคะ
Smiling on him and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like this is no chance.
อ่า no chance ที่พวกแกจะมาชนะฉันได้ไง น่าจะหมายถึงว่าแบบพวกนางคือที่สุดแล้วอะไม่มีใครที่จะมานำหน้าพวกนางได้ต่อไปแล้ว แล้วนางก็บอกว่า got bodies on bodies like this is a slow dance ก็คือแบบฆ่าศัตรูตายหมด นึกถึงนะคะ เวลาที่เราแบบฆ่าศัตรูตายเร็วๆรวดๆเนี่ย ก็คือจะกลายเป็นว่ากองศพ นับศพ นับศพกองกันทับกันทับกันทับกัน แต่ว่าสิ่งที่พวกนางทำได้ การที่พวกนางไต่เต้ามาได้ถึงตรงนี้ พวกนางบอกว่าโอ้มันก็แค่ slow dance เท่านั้นแหละ ก็ชิลๆก็เหมือนแบบเต้นช้าๆ แต่ว่าก็ไม่มีใครสู้ฉันได้ ตายเรียบทุกคน
자, 오늘 밤이야.
เออ สวยๆ แบบนี้แต่บอกเลยนะ ร้าย อืม
네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us.
Look what you made us do ดูสิว่าพวกแกทำให้พวกเราต้องทำอะไรลงไป
널 잠재울 fire.
ชอบอ่ะชอบชอบชอบชุด
잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa.
ชอบอะ straight to your dome แบบหืมแทรกเข้าไปที่กลางใจแกตายแบบว้าวว้าวว้าว
Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. 원한다면 provoke us.
Provoke us provoke ก็คือทำให้โกรธสิอ่ะก็ทำให้พวกเราโกรธสิ if you'd like ถ้าอยากก็ลองดู ถ้ากล้าก็ลองดู
감당 못해, you know that.
You can handle it ก็คือแกรับมือพวกเราไม่ไหวหรอก แกก็รู้ตัวนี่ว่าแกรับมือฉันไม่ไหว
이미 퍼져버린 shot that potion. 네 눈앞은 핑크빛
Already spread เรียบร้อย ฉันแผ่ซ่านพิษร้ายของฉันออกไปแล้ว Shot that potion boom นะคะ กระจายแน่นอน ตอนนี้มหาสมุทรกลายเป็นสีชมพู ไม่ใช่ชมพูความรักค่ะ แต่เป็นชมพูพิษร้ายของ Pink
Venom.
Before your eyes ต่อหน้าต่อตากันเลย เออ
Come and give me all the smoke 아니면 뭐
อ่า come and give me all the smoke คืออะไรแม่เขาอยากสูบบุหรี่ใช่ไหม Blackpink อยากสูบบุหรี่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ Give me all the smoke ในที่นี้พี่แอนคิดว่ามันคือการเปรียบเทียบ ลองนึกถึงนะคะเวลาเราไปคอนเสิร์ตอะอ่าเวลาเราไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย แล้วแบบพวกนักแสดงหรือว่าดารานักร้องที่เขากำลังจะเปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่ มันจะมี smoke ปูมออกมาปูมีควันฟู่ออกมาก่อนการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ใช่ปะเพราะฉะนั้นในที่นี้ Blackpink เขาต้องการจะสื่อว่าพวกแกจงบูชาฉัน จงมาปล่อยควันเปิดตัวอันยิ่งใหญ่ให้กับฉัน all or nothing ถ้าไม่เต็มที่กับฉันแล้วก็ไม่ต้องมา สื่อถึงแฟนคลับ Blackpink ก็ได้นะคะว่าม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 าอาจจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ ก็มีคอนเสิร์ตนี่หว่า เออ เหมือนกับว่าฉันเป็น rock and roll นะจ๊ะ แต่แต่งตัวแบบ rock and roll อยู่นะ rock and roll อยู่นะ อ๋อ come and give me all the smoke มา มาเชิดชูบูชาฉัน มาพ่นควันอันยิ่งใหญ่แห่งการเปิดตัวให้กับฉันนะ Line them up มาเลย มาเลย Stop drop
Bring the pain like
อุ้ยแม่ ชุดลิซ่าคือโฟกัสที่ลิซ่าอย่างเดียวนะชุดลิซ่าผมว่าเท่มากอะนะ
Straight to you, straight to you, straight to you, don't like. I bring the pain like.
I bring the pain like จบแบบอืมฉันจะเอาแบบผิดรายมาให้แกอ่ะทำให้พวกแกเจ็บซ่านเจ็บจ้าแน่นอน เพลงนี้เหมือนเป็นเพลงที่แบบบ่งบอกถึงความสำเร็จของเขาแหละ เพราะว่าเอาจริงๆนะเขามาถึงจุดที่สูงสุดๆจริงๆอ่ะถ้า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 เป็นพูดถึงแบบ girl group นะ <sighs> ดูแล้วปลื้มอะดูแล้วคิดว่าเพลงนี้ต้องติดหัวฉันแน่ๆ คือวันนี้ทั้งวันนะคะ เราไปรัตตตตารัตตตตากันนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ครูพี่แอนด้วยนะ เพราะรับรองได้ว่าถ้ามีเพลงอะไรเจ๋งๆ ใหม่ๆมา แล้วก็พี่แอนจะมาแปลเพลงให้ฟังนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าจะมีการสอนความรู้ต่างๆ นานามากมาย เรียกได้ว่าทั้งสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยนะคะทุกคน
I bring the pain like.